สวัสดีชาว Advice Club ทุกท่าน จากคลิปที่แล้วเราได้ยกเกมบน PC คอนโซลที่น่าเล่นน่าสนใจ มาให้รับชมกันแล้วใช่ไหมครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็กดด้านบนขวาได้เลย ครั้งนี้ตามที่สัญญากันไว้ครับ เราจะพาทุกคนไปดูเกมบนเครื่องเล่นแบบพกพายอดฮิต อย่างมือถือดีกว่า ว่ามีเกมอะไรน่าสนใจกันบ้าง กับ Advice Gamer by Gamer Insight สำหรับเกมมือถือในเดือนตุลาคมปี 2021 นี้จะมีเกมอะไรใหม่ๆ ที่ออกมาให้เล่นกันแล้ว หรือคาดว่าจะเปิดตัวในเดือนนี้หรือเร็วๆนี้กันบ้างครับ เปิด App Store กับ Google Play รอโหลดได้เลยครับ ไปลุยกัน Garena Free Fire Max เกม Battle Royale ยอดฮิตในบ้านเราที่ออกเวอร์ชันใหม่ในชื่อของ Free Fire Max ที่มีการปรับปรุงกราฟิกให้สวยสดงดงามมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือแผนที่ในเกมและมีคุณลักษณะบางอย่าง ที่ทางผู้พัฒนาบอกว่ามีเฉพาะแค่ใน Free Fire Max เท่านั้นอีกด้วย แถมผู้ที่เล่นทั้งตัว Free Fire ธรรมดาและ Free Fire Max สามารถเล่นร่วมกันได้อีกด้วยนะ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้เล่นเรียบร้อยแล้วด้วย ไปโหลดมาได้เลยครับ ทั้ง iOS และ Android PUBG New State อีกหนึ่งเกม Battle Royale ยิงกันโป้งป้างชื่อดังที่เตรียมเปิดตัวกันให้เล่นเร็วๆนี้เหมือนกันกับ PUBG New State ที่จะเปลี่ยนธีมไปอยู่ในยุคปี 2051 ทำให้อาวุธ ยานพาหนะ และเครื่องมือต่างๆ ดูดีล้ำสมัยมากกว่าเดิม และกราฟิกที่จัดหนักจัดเต็มที่จะรีดประสิทธิภาพเครื่องมือถือของคุณอย่างถึงที่สุด ยังไม่มีกำหนดเปิดบริการอย่างชัดเจน แต่คงจะอีกไม่นานนี้แล้วล่ะครับ โดยเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วบน Google Play Store และ App Store Pokemon Unite เกม MOBA 5v5 ที่นำเอาตัวละครจากโปเกมอนมาตะลุมบอลกัน หลังจากเปิดให้เล่นกันไปแล้วในเครื่อง Nintendo Switch ก็เตรียมตัวนำมาลงให้กับบนมือถือกันบ้าง และหลายๆคนก็รอคอยเกมนี้กันทีเดียวเชียว ด้วยกราฟิกน่ารักเอาใจสาวกของแฟนๆซีรีส์โปเกมอนและรูปแบบเกมที่เล่นง่ายฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง แถมได้ทีมพัฒนาของทีม Studio ของ Tencent มาช่วยพัฒนาด้วยแล้วก็การันตีความสนุกได้ระดับหนึ่งเหมือนกัน ตัวเกมเปิดให้เล่นแล้วทั้ง Android บน Google Play Store และ iOS บน App Store Dawn of Dynasty รู้จักสามก๊กกันใช่ไหมครับเหล่าขุนศึกที่ออกมาฟาดฟันกันอย่างดุเดือดเพื่อชิงความเป็นหนึ่ง แต่จะเป็นอย่างไรถ้านำมาแปลงเป็นตัวการ์ตูนสาวๆสุดน่ารักแทนนะครับคำตอบคือเกมนี้ครับ เกมมือถือวางแผนในธีมสามก๊กที่จะให้คุณได้บริหารบ้านเมืองและทรัพยากร ขยายอาณาจักรสู่ความเป็นใหญ่ สร้างเมืองของคุณได้อย่างอิสระไม่ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้าง ถนน กำแพงเมือง หรืออื่นๆอีกมากมาย และอย่างที่บอกไปครับว่าตัวละครดังจากสามก๊กไม่ว่าจะเป็นโจโฉเล่าปี่กวนอู จะมาในรูปแบบของการ์ตูนอนิเมะสาวน้อยใสๆ เรียกได้ว่าใครแพ้ความโมเอะต้องรีบหามาเล่นกันเลยครับ เปิดให้บริการแล้วทั้ง iOS และ Android The Lord of the Rings Rise to War เกม Geo Strategy จากทางค่าย NetEase Games ที่ได้ลิขสิทธิ์แท้จากไตรภาควรรณกรรมดังอย่าง The Lord of the Rings มาลงให้กับเครื่องมือถือ ผู้เล่นจะต้องสร้างกองกำลังในการทำศึกสงคราม หรือการวางแผนขยายพื้นที่อาณาจักรของตน เพื่อไล่ล่าแหวนท่ามกลางยุค Third Age ของ Middle Earth โดยเกม The Lord of the Rings Rise to War นั้นจะมีโลกแห่งอาดาที่ถูกเนรมิตขึ้นมาอย่างบรรจงและชวนให้เราดื่มด่ำไปกับกลุ่มตัวละครมากมาย ตั้งแต่นักล่าจากแดนเหนืออารากอน และลอร์ดแห่งริเวนเดล เอรอน โดยตอนนี้เปิดให้บริการแล้วทั้ง iOS และ Android Mafia Crime War เกมมือถือแนววางแผนจัดทีมต่อสู้กราฟิก 3D เต็มรูปแบบที่คุณจะได้รับบทเป็นสายลับ FBI จากตระกูลมาเฟียที่คุณพ่อถูกลอบสังหารโดยองค์กรลึกลับ ในเมืองที่เต็มไปด้วยอาชญากรรมรอบตัว คุณต้องกลับมาฟื้นฟูตระกูลของคุณให้เฟื่องฟูอีกครั้ง เพื่อสร้างอาณาจักรแห่งผู้สืบทอดที่แท้จริง รวบรวมเหล่าสมุนใต้บังคับ วางกลยุทธ์ วางแผนธุรกิจ ตัดสินใจทำงานสกปรก เพื่ออำนาจ เงิน หรือผู้หญิง ตอนนี้เปิดให้เล่นเวอร์ชันทดลองอยู่บน Android เตรียมเปิดให้เล่นจริงภายหลังพร้อมกับทาง iOS ด้วย NBA Now 22 เกมวางแผน simulator บาสเกตบอลและสะสมการ์ด ลิขสิทธิ์แท้จาก NBA ที่นำมาพัฒนาโดย Com2uS ทีมพัฒนาเกมชื่อดังโดยมีชื่อและภาพจริงของนักบาส ทั้งที่ยังเล่นอยู่และกลายเป็นตำนานที่เลิกเล่นไปแล้ว และสามารถสร้างทีมขึ้นมาได้โดยรวบรวมเหล่าสุดยอดมาไว้ในทีมเดียวกันได้อีกด้วย แถมมากับกราฟิกเรียลไทม์ได้เห็นลีลาการเล่นบาสแบบสดๆอีกด้วย ตัวเกมเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าผ่าน Google Play Store และ App Store คาดว่าจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ครับ Lineage W เกม MMORPG ในตำนานที่เล่าเหตุการณ์หลังจากเกมภาคหลักครับ โดยนำเสนอในธีมของ Dark Fantasy ด้วยพื้นที่ที่กว้างใหญ่แบบไร้รอยต่อ ไม่ต้องเจอฉากโหลด ตัวเกมเป็นรูปแบบ Multiplayer Platform ทั้งคอนโซลอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch ทั้งยังสามารถเล่นได้ระหว่างมือถือและ PC อีกด้วย นอกจากนี้ตัวเกมยังมีระบบการแปลภาษาด้วย AI ที่จะทำให้ผู้เล่นแม้คุยกันต่างภาษาก็สามารถคุยสื่อสารในเกมได้ด้วย โดยตอนนี้ได้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้แล้ว ทั้งบนเว็บไซต์หลัก Google Play Store และ App Store เตรียมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ Valkyrie Rush เกม Idle Shooter เล่นเพลินในเกมหนึ่งของทาง Com2uS ที่ผู้เล่นจะต้องบังคับตัวละครในการต่อสู้แบบเกมยานยิงอวกาศ ที่ยิงกระสุนเพื่อโจมตีศัตรู รวมไปถึงหลบกระสุนจากอีกฝ่าย แต่เกมนี้ตัวละครจะเป็น Valkyrie รวมทั้งเป็นเกมรูปแบบ Idle ที่แม้ปิดเกมไปแล้วก็ยังสามารถฟาร์มของได้อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามตัวเกมก็ไม่ได้เน้นเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่ทำให้ผู้เล่นสามารถเล่นกันได้อย่างสบายๆ โดยการผสมตัวละครให้เก่งขึ้น ลง dungeon หรือกดปล่อยให้ตัวละครในเกมฟาร์มของได้เรื่อยๆ ตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าทั้งบน Google Play Store และ App Store เตรียมเปิดให้บริการเร็วๆนี้เช่นกัน สำหรับเกมมือถือที่เรามานำเสนอในวันนี้ บางเกมนั้นอาจจะยังไม่ได้บอกวันที่เปิดให้บริการอย่างแน่นอนว่าเมื่อไหร่ หรืออาจจะมีเปิดไปแล้วบ้างในโซนอื่น แต่ในที่นี้ขอโฟกัสที่โซนไทยเนาะ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้บอกวันที่ชัดเจน แต่พวกเราก็คงจะได้เล่นในเร็ววันนี้แน่นอนครับ อดใจรอกันได้เลย และถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับ IT และเกมแบบนี้แล้วก็ อย่าลืมติดตามช่อง AdviceClub กันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ แล้วพบกับผมคอร์ดมันนี่และรายการ Advice Gamer by Gamer Insight ในเดือนหน้า ซึ่งจะมีเกมอะไรน่าเล่นอีกบ้าง รอติดตามกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้พวกเราขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อม ครบ จบในที่เดียว